สวัสดีพ่อน้องพี่แม่ทุกคนแล้วก็ ท่านผู้ชมทั่วประเทศนะครับผม พูดเหมือนคนดูเราเยอะอะ
ปั๊ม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  ปั๊ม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 
วันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ m a p n e t Channel นะครับ แล้วก็พบกับผมนะครับ m a p n e t คนเดิม คนเดิมนี่แหละ เพิ่มเติมก็คือวันนี้เขา ใส่แว่นด้วยนะตัวเอง เสียงอะไรวะ ก็ วันนี้คือตอนแรกก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องใส่แว่นเพราะว่าตัวเองใส่แว่นครั้งแรกก็รู้สึก excited มากๆเลยนะครับ แต่ว่า ก็ จริงๆก็ยังรู้สึกแบบว่า excited อยู่ นะครับ ก็ แต่ว่าวันนี้มันมีเรื่องให้ พูดเยอะกว่านั้นนะครับ วันนี้ มันเป็นเรื่องที่ใหม่มากคือเพิ่งเกิดขึ้นวันนี้เลย สดๆร้อนๆเลย คือ วันนี้นะครับก็ไม่ได้จะมาพูดเรื่องแว่นนะครับจะมาพูดเรื่องอื่นนั่นแหละ ก็คือ เห็นถ้าสังเกตหลายๆคลิปก็จะรู้ว่าผมจัดฟันนะครับก็จัดฟันแล้วก็ค่อนข้างที่จะหล่ออยู่ ซึ่งวันนี้ผมก็ไปจัดฟันตามปกติหมอผมเขาจะนัดทุกเดือนไม่รู้นัดทุกเดือนไปทำไม ก็คนอื่นเขาก็ไม่เห็นต้องไปทุกเดือนกันเลยนะครับหมอผมเขาก็นัดทุกเดือนนั้นก็ไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนสียางแต่ผมก็เลือกแต่สีเดิมๆอะไรอย่างนี้นะ แล้วทีนี้ วันนี้เนี่ย ก็จัดฟันเป็นปกติ ซึ่งหมอฟันเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เอาไว้แหกปากคนไข้ มันเอาไว้แหกปากจริงๆนะ มันจะเป็น2ชิ้นชิ้นหนึ่งแหกปากซ้ายชิ้นหนึ่งแหกปากขวา พอ2ชิ้นประกบกันมันก็จะได้ปากแหกเต็มที่แบบเนี้ย หน้าตาปกติก็ทุเรศอยู่แล้วเราต้องมาทำอะไรอย่างนี้ไง แล้วทีนี้พอแหกปากเนี่ยปกติหมอผมก็จะเอาไว้งั้นแหละไม่ทำอะไร แต่วันนี้ ไม่รู้หมอไปโมโหมาจากไหน หมอก็ คือปกติอะเครื่องแหกปากอะ เอาไว้ใส่เสร็จก็คาไว้งั้นอะมือปล่อยปากก็จะแหกอยู่ เราจะอยู่ในท่าท่วงท่าที่อุบาทที่สุดของช่องปากเราในณวินาทีนั้นเลยนะแต่วันนั้นไม่รู้หมออารมณ์เสียมาจากไหน หมอ ใส่เสร็จหมอจับดึงต่อเรียกว่าเกินขีดจำกัดของช่องปากของมนุษยชาติแล้ว หมอยังดึงต่อ ก็ ทีนี้ หมอเนี่ยก็จะทำการดูดน้ำลายเรา หมอเขาบอกว่าดูดน้ำลายนะ แต่ ไม่ดูดน้ำลายปากเราควรจะไม่มีน้ำลายใช่ไหมแต่นี่ดูดน้ำลายแล้วปากเราเต็มไปด้วยน้ำลายแต่หมอเขาบอกดูดน้ำลาย แล้ววันนี้คือผมเป็นหวัดไง เป็นหวัดมีน้ำมูกใช่ไหมไม่สามารถที่จะหายใจทางจมูกได้สะดวกแล้วหมอก็กำลังดูดน้ำลายเราอยู่ แล้วน้ำลายเราก็เต็มปากเลยก็แหกปากอย่างเงี้ย ก็แหกปากอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เราก็หายใจไม่ออก แล้วเราก็เปลี่ยนไปหายใจทางปาก ณวินาทีนั้นเนี่ยเป็นทางเลือกที่ผิดมหันต์เลยทีเดียวเพราะว่า เขื่อนน้ำลายที่อยู่ในช่องปากของ Happiness Front เนี่ย เมื่อเปลี่ยนมาหายใจทางปากเนี่ย เขื่อนน้ำลายทั้งหมดเนี่ยได้เรียกว่าพุ่งทลายเข้าสู่ลำคออย่างรวดเร็วเป็นการกลืนน้ำลายครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยก็ว่าได้ นะ แล้วหมอก็เอ้าเป็นไรนี่ลูกก็หายใจทางจมูกสิหายใจเราก็เลยต้องทรมานหายใจทางจมูกแบบว่า ก็หายใจเข้าก็ไม่สุดหายใจออกก็ไม่สุดเพราะว่าเป็นหวัดนะ ตอนนี้ยังเป็นอยู่เลยเนี่ย แล้วทีนี้หมอเขาก็ทำการขูดหินปูนเราขูดหินปูน แต่ทีนี้ขูดหินปูนเนี่ยหมอเขาต้อง เข้าไปในซอกฟันลึกๆหมอเขาก็ทำการแหกอุปกรณ์แหกปากเมื่อกี้แหกเสร็จแล้วก็ แหกอีก แหกไม่รู้จะแหกอะไรนักหนานะไม่รู้หมอไปโกรธใครมาจากไหนหมอก็ เอียงซ้ายลูกเอียงซ้ายคือวินาทีที่หมอดูเป็นชาวล็อกที่สุดตั้งแต่ที่เคยเจอมาเลยนะแบบ นะตอนนั้นก็ นอนอยู่ท่านี้เลย เอียงซ้ายลูกเอียงซ้าย แต่พวกนี้มันยังไม่พีคเว้ยมันยังเหลืออีก the peak the best ของการจัดฟันครั้งนี้มันก็คือก้อนฟ้าที่หลังฟัน ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรแล้วก็คนที่จัดฟันคนอื่นจะรู้ไหมเพราะว่าคนดูช่องเราก็ไม่ค่อยมีใครดูตอนนั้นหมอก็ทำอะไรเราก็ไม่รู้เอาก้อนอะไรก็ไม่รู้มาแปะที่หลังฟันเรา ไอ้สองซี่เนี้ยเอาไปแปะหลังสองซี่นี้เลย เป็นก้อนสีฟ้า เห็นได้ปะ ก็ไม่รู้มันมีหน้าที่ทำอะไรแล้ว ถามว่าชอบมันไหมก็ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่เพราะว่าอย่างแรกเลยมีไอเนี่ยทำให้ไม่สามารถที่จะทำฟันมาประกบกันมิดคือฟันคนเรามันสบกันใช่ไหมอันนี้ฟันบนนี้ฟันล่างมันควรจะอย่างนี้ได้ใช่ไหมแต่การมีไอเนี่ยมันไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ไงฟันบนกับฟันล่างมันจะต้องอยู่กันอย่างเงี้ยคือไม่สามารถประกบกันมิดไม่สามารถสบกันได้ไงเนี่ย แล้วทีนี้ ปัญหาอย่างที่สองก็คือ มีปัญหาในการออกเสียง ก็คือ ปกติเนี่ย เวลาเราจะพูดเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเราก็พูดไปเรื่อยๆแต่การมีไอเนี่ยมันจะมารบกวนลิ้นเราแล้วทำให้ลิ้นเราเนี่ยอาจจะผิดรูปหรือว่าทำให้พูดไม่ชัดอ่ะ เราก็ต้องคอยระวังแล้วต้องจริงจังกับการพูดมากขึ้นเนี่ยนะ ก็ทุกวันนี้เนี่ยก็ต้องพูดสอเสืออย่างเงี้ย แบบสอเสืออาลิ้นขึ้นไปอ่ะอาลิ้นสอเสือก็ไม่รู้คือเป็นคนเกลียดคนที่พูดสอเสือแบบนี้อยู่แล้วไงแล้วเราก็ต้องพูดสอเสือแบบนี้เองก็กลายเป็นคนที่เกลียดตัวเองไปในปริยายนะ แล้วก็ปัญหาเรื่องการกิน พอฟันเราอะสบกันอย่างนี้พอเราฟันเราประกบมิดอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม เหลือเว้นช่องว่างไว้ อาหารที่มันอยู่ตรงเนี้ยก็จะไม่ได้รับการเคี้ยวให้ละเอียดเราก็ต้องเคี้ยวนานกว่าปกติแล้วปัญหาที่ง่ายที่สุดเลยนะคือมันเกะกะมันไม่ชิน การมีก้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วการมีก้อนอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรากัดกระพุ้งแก้มได้ง่ายเนี่ยพูดเยอะกว่าในบทที่เขียนมาอีกเนี่ย บ่นเยอะกว่าที่เขียนอีกเนี่ย เนี่ยแค่นี้ก็รู้แล้วว่าอารมณ์เสียขนาดไหน มันอารมณ์เสียมากเลยอารมณ์เสีย มันไม่ชอบ นั่นแหละนั่นก็คือสิ่งที่ยังพูดวันนี้ใช่แค่นี้แหละบายบายจบ แปะแปะ เจอกันคลิปหน้าเมื่อกี้เตะขากล้อง ใช้กล้องมือถือแหละแต่เอา ขากล้องของกล้องจริงๆอ่ะมาใช้ ดูโอ้โคตรภูมิปัญญาชาวบ้าน เฮ้